สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจทางช่องส พาโชค ทางเพจช่องส พาโชค คนเดิมครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับพศกลับมาพบกับพี่กับน้องคือเก่าแหละครับ มาตามแนวทางตาฝันแม่นครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับมื้ออื่นก็รับทรัพย์ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเอาแนวทางจากคุณตางวดที่ผ่านมาบ่ได้มาทายถ้ำครับ แต่ว่าคุณตาก็ออก YouTube อยู่แต่ให้เก้าศูนย์ครับมันออกแปดศูนย์ครับ แต่คุณตาเมื่อสุดท้ายคุณตาก็ได้แปดศูนย์คือกัน แต่ว่าบ่ได้ออก YouTube ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ ที่บ่ได้บอกกล่าวพี่บอกกล่าวน้องเนาะครับแปดศูนย์ครับ แต่ว่าคุณตาเพิ่นก็ได้แปดศูนย์คือกันครับเอางวดนี้เอาไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตามพศมาครับ มาฟังมาเบิ่งนำกันว่า ตาฝันแม่นสิมีแนวทางเด็ดๆตัวใดสำหรับโค้งสุดท้ายครับ
โอ้กับยายบุญไปเนาะ
เออ
ครับสวัสดีครับ
เรียกไม่ไป
ตาฝันแม่นครับสวัสดีครับ
เออว่าดีว่าดีเอานี่ล่ะจักมันสิแม่นบ่แม่นเด้อ
เออเดี๋ยวเว้าก่อนเว้าให้ฟังก่อนเด้อมาจังไหนที่ไป
เดี๋ยว
เนี่ย
อ่ะ
ที่มาจังไหนเนาะ
อ่ะจังหวัด
เดี๋ยวได้เดี๋ยวสิรอนี่บ่ตามนี้เลยแมันบ่
อ่านบ่แม่นมันเคยฝันว่าเจ้าของ
นี่ค่ะอ๋อ
เลขฝันมันบ่ตา
เอาไป
เออ
เดี๋ยว
มื้อนี่
เลขฝันนี่มันเคยตัวเจ้าของ
ตาตางวดนี้ตาฝันไปนี่จ้า
นั่นเด้
ฝันแล้วบ่
นั่นได้เขียนไว้อยู่อันนี้
อ๋อตาเว้าความฝันสู่ฟังเลยบ่ความตาฝันว่าจั่งใด
เขียนไว้ให้นั่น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 เขียนไว้ให้น่ะผู้หญิงสองคนลงอาบน้ำ
อืมตาฝันเห็นผู้หญิงสองคนลงอาบน้ำ
เออ
แล้วตาเลยมาแปลเป็นตัวเลขว่า
เดินตอนแรกก็คิดว่ามันสองสี่ก็สี่หนึ่งไปสั่นละน้ำเป็นหนึ่งเด้ผู้หญิงสองคน
ตา อืม
สองสี่หนึ่งไปจังสี่ละกันเลขตามตัว
แบบแบบนี้เลยเนาะตา
อืมตีเอาง่ายๆโลดไหมฝันมันก็บ่ฝันหลายเลย
เอาอั่นคือว่ามีพระนำตา
ฮะ
คือว่ามีพระนำ
มันมีพระนำอยู่พระก็มี
พระเห็นพระในความฝันน่ะ
เออในคำฝัน
อืม
ก็เลยตีไว้เห็นเด้พระอันนี้เป็นแปดอ่าผู้หญิงเป็นเป็นสี่
โอ้ย
แปดสี่หนึ่งนะเฮ็ดไว้เห็นมีได้ว่าได้เขียนอยู่ที่ไหนแม่น
จ้า จ้า
เออเนี่ยที่เป็นเลขสามตัว
อืมอันนี้คือความฝันตาเขียนไว้เพราะว่าตาย้านลืม
โอ้ยบ่ว่าตาลืมจักลืมหรือจักใครเร็วตาฝันบ่ได้ก็มันนั่งคิดจนจนสิตายพุ่นดิ
ฝันมื้อใดนี่คุณตา
เออฝันได้แล้วสามสี่มื้อแล้วนี่สี่มื้อแล้วล่ะนี่สี่มื้อนี้ล่ะ
ได้สี่มื้อนี่ล่ะติ
อ่า
ฝันคักแม่นบ่
ฝันเห็นผู้หญิงสองคนมาเล่นน้ำแล้วก็มีพระ
ผู้หญิงสองคน ผู้หญิงสิประมาณอยู่ยี่สิบกว่านี่ล่ะ
แม่ยิ่งน่ะ
จ้า
มีสองคนพากันลงอาบน้ำแต่ว่ามีพระยืนเบิ่ง
พระยืนเบิ่งพระบ่ได้ลงเล่นน้ำ
บ่พระบ่ได้ลงเล่นน้ำ
ยิ่งสองคนลงเล่นน้ำ พระเป็นผู้ยืนเบิ่ง
น้ำเนี่ยมันเป็นหนึ่งนะว่าซั่นดอกผู้หญิงสองกับสองแล้วมันเลยตีเอาสองสองสี่ก็ก็สี่หนึ่งเลขสามตัวนี่เอาพระใส่น้ำกันนะฮะมันเป็นเลขสามตัว
พระเป็นหยัง
พระก็เป็นแปดนี่
พระเป็นแปด
เออแปดสี่หนึ่งก็น่าว่าซั่นเฮ็ดไว้แม่นก็แม่นบ่แม่นล่ะก็ฟังเบิ่งเฮ็ดว่าคะแนนนะ
แปด
จ้า
เพราะว่าความฝันมันมันบ่คือเก่าแล้วมันเฒ่าไปนำทกจิตใจมันก็บ่คือเก่าเพราะว่ามันมันคิดนำเจ้าของหลายเจ้าของมันเป็นอยู่
สี่หนึ่ง
ก็แม่นแตะกี้นี่เป๊ะเป๊ะพู้นแหล้วติตา
เออ ทั้งตาบ่ดีบาดตาก็บ่เห็นหุ่งโคมนั่นโคมนี่แต่ว่ามันเจ็บอยู่เรื่อยมันเลยว่าโอ้ยแน่นี่มันสิยืนฮอดไสบ่ซั่นแหล้วก็เลยได้ไปหาหมอพุ่นอุดรเขาไปอีกบาดนี้เขาก็สินัดมื้อให้ <coughs> มันบ่เห็นคักโพดเว้ยทางทางซ้ายอันมาคุ้มข้างเห็นมันก็เลยโคมมานั่นโคมมานี่
อืมย่างตำนั่นตำนี่ติตา
เออมันเป็นสิ่วริ้วเป็นมาบังเป็นพุ่มภูเป็นบ่แก้งบ่ขาว
สิลงไปอั่นต้นนั่นที่เคยได้โชคดีนำเพิ่นดีๆก็
บ่ทันไปจักเที่ยเลยแต่พุ่นล่ะ
ก็ลงไปบ่ได้แม่นบ่ตา
มันลงไปบ่ได้
มันบ่ค่อยเห็นหุ่งเนาะ
ค้อนเออบ่เห็นหุงค้อนขี้ไถบักอันวางฝนตกรินมันพอไถเขามาไถลองบ่มันสิเข้าบ่มันก็งงเงมันก้อนในย้านล่ม
จ้า
เลยบ่ไป
ก็เลยอั่นเอาแต่เลขความฝันเจ้าของ
อืมก็เลยความฝันเจ้าของ
ความฝันนี่
แต่ว่าเบิ่งเลยเอามาเบิ่งใส่ล็อกซั่นนี่เขาสิตีใส่จั่งซี้ล็อกมันมีอยู่ซั่นเดะ
เนาะ
ล็อกมันมีพอดีเลยมันบ่
เออล็อกนี่เข้าเป๊ะเลยสิไปเอาล็อกมาให้เบิ่งบ่ได้นั่นเด้บ่บ่แพงบ่ใช้บ่ค่อยจิกไว้มันอันซุมมันเข้าเลขอยู่ในล็อกนี่
เบิ่งเข้ากันมันบ่
เนี่ยเออนี่มันมีเก้าหกอืมมีเก้าหกก็มีเก้าสี่เก้าสองเลขเราเก็งไว้นี่ข้อยจิกไว้ซุมอันใดมันเข้าล็อกว่าซั่นเถาะมันก็มามาตัวนี้ก็มากลับหกเก้าเก้าหกนี่มีทั้งเก้าหกมีทั้งหกเก้า
ครับ บาดนี้เลข
บาดนี้
เลขความฝันเฮา
เลขที่ฝันเนี่ยมันมาเข้ามันเป็นสิบสี่
สิบสี่
เออมันเป็นสิบสี่บาทนี้นั่น
อืม
สองสี่มันบ่มีเลขแล้วน่ะมันเข้าแต่สิบสี่ เขาความฝันในสิบสี่แต่ว่าสองสี่มันบ่มี มันมีแต่สี่หกเออกับโอ้ไม่นะเออแม่นละกับหกแปดก็จิกไปเนี่ยซุ่มซุ่มมันเข้าในล็อกขอล็อกมาเบิ่ง
อืมมันก็ตรงเข้ากันกับเลขกับล็อกคันแรมกับวัน
เออ นี่ ก็มีมันเคยแม่น
มันตรงกันบ่บัดนี้ตางวดนี้
มันตรงกันมันตรงกัน
ตรงกันเลขใดล่ะตา
เออเนี่ยมันตรงกันเนี่ยอันนี้มันก็มีอันนี้มันก็มีอยู่สี่หนึ่งนี่คือ
สี่หนึ่งบ่
อืม
อ๋ออันทั้งเทิงกับสี่หนึ่ง
กัน อันนี้ก็สี่หนึ่งคือกันเนี่ย
โอ้ มันมาชนกัน
อ่า เออ
เลขมันชนกันพอดี
เออมันเลยมันมันชนกันกันเลขข้างขืนเนี่ยมันก็มีอยู่นี่หนึ่งสี่นี่หวยบ่แม่นพี่วันพุธ
อันนี้วันพุธอันนี้กับวันนี่วันพุธ
เออ
ก็สีมาแห้งพร้อมตัวในวันพุธนั่น
เอออันนี้วันเสาร์ อันนี้วันเสาร์นี่
จ้า
อันนี้วันพุธเนี่ยมันมีอยู่แต่มันมีมันทางควมมันทางควมมันควมมันควมแปดควมศูนย์เนี่ยมันสิมาเอียงมาจังซี่
จ้า
อืม
อืมมันสิเอียงมา
งั้นอาจสิเป็นสี่แปดก็ได้ตัวหั่น
เออมันเป็นสี่แปดก็ได้แล้วก็แปดหนึ่งก็ได้แปดหนึ่งนี่แม้นมันเคยออกเอียงจังซี่ถ้ามันอยู่นอกเส้นเนี่ยมันมันมันสิเป็นมันสิเป็นหน่วยดิเนี่ยคำคำมันอยู่ในเส้นมันจะเป็นมันจะเป็นหลักสิบ
อันใดก็ตาคันคันคันอยู่หยังก็
อืม
คันอยู่เส้นนี่นี่เส้นมันคันตัวนี้อยู่ในวงเส้นตัวนี้อยู่นอกเส้นเนี่ยมันจะเป็นแปดหนึ่งโลดเนี่ย
อืม
อืมคันอยู่นอกสินอกนอกเส้นสิเป็นหลักหลักหน่วย
เออ เออเออเป็นมันนั่นนี่ตัวนี้มันจะเป็นมันจะเป็นหลักสิบเนี่ยเลขแปด
วันพุธนะจ๊ะ
นี่ก็วันพุธอันนี้ก็วันพุธตอนเป็นข้างคืน
จ้ะ
อันนี้มันเป็นเลขวันอันนี้ก็วันพุธมันเป็นข้างแรมหนึ่งสองสามมันเป็นอันเดียวกัน
จ้า
เออมันมันส่วนมากมันมันข้างคืนกันจังสิมันสิมาออก
แต่ตาว่า
อืม
มันตรงกันเนาะตาเนาะ
เออแต่มันมันตรงกันเนี่ย
มัน
มันชนกันวันเอาไป
เออเออมันชนกันคันมันออกมันจะออกเลขข้างขึ้นเนี่ย
มันสิออกข้างคืน
อ่าเออข้างขึ้นมันจะส่วนมากมันจะเป็นบน
เป็นบน
เออคันตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นล่างครับตัวนี้
อ๋อบัดนี้คันสมมุติว่าเป็นบนคันคันเป็นเลขอันนี้ตาว่ามันสิเป็นตัวใดตาคัน
ก็สี่แปดเนี่ยแปดสี่
แปดสี่สี่แปดนี่เป็นบน
อืม เออเป็นบนนี่
เลขประจำวันเนาะตา
อืม เอออันนี้อันนี้
คันล่างเด้ตาคันล่างเด้
คันคันล่างเนี่ยมันจะออกอยู่สี่หนึ่ง เก้าหกเนี่ย
สี่หนึ่ง
เออหรือเก้าสามไปจังซี่
จ้า
เออสองห้าไปจังซี่
อืมอันนี้คือวันวันน่ะไปเลขวัน
อ๋อ
เอออันนี้เป็นเลขข้างแรม เลขข้างแรมก็อยู่นี่เลขวันก็อยู่นี่มันเป็นมันออก
เอ้ามันมาชนกันอีกต้นสองหาก็ได้หั่น
เออ เออมันมันมันสิชนกันมันสิออกออกล่างโลดชุ่มนี่สองอันนี้แต่อันอันอันเลขข้างขึ้นมันจะออกบนตลอด
อืม ออกบนตลอดบ่เท่าที่สังเกต
อืม เออ ออกบนตลอดนี่ แต่ว่าในบนนี่คิดว่านี่มักอยู่นี่มัน มันมันเป็นเออผู้เบิ่งผู้ชมก็ได้เลขมันผันตัวเจ้าของเลข
อืม
<laughs>
อันนี้คุณตาตีออกมาให้เนาะ
เออ
บ่หลายคู่
แปดสองสี่ สองสี่หนึ่ง ตัดให้เรียบร้อยตัวนี้
อืม
สองสี่สี่หนึ่งสองแปด ครบ ครบขบวนท่าเลย
กหรือผู้ใดจะตัดอีกก็คือแปดสี่สี่แปดก็อยู่ในสามตัวนั่นเนาะจ้า
อืมแล้วแต่เพิ่นสิแล้วแต่เพิ่นสิตัด
แม่น
แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสอง
เอาเพิ่นมักตัวใด อืม
เอาก็ตัดเอาอยู่ในนี่ล่ะบ่หลายดอกเบิ่ง
อืม ตัดเอา
จ้า
เลขที่ อ่ามีเลขสิบตัว
เก้าสองสองเก้าเก้าสี่สี่เก้า
มันเป็นเลขสิบมันเป็นเลขตัดกันอยู่เอิ้นเป็นเลขติด
อืมเนี่ย
หกเก้าเก้าหก
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ อืม
เอาก็เอาสุดเน้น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 ๆของคุณตานี่แหละ
อ่า
สุดฝันนี่ล่ะมันค่อยจังกูหน่อย
เอา เอาชุดฝันรวดมันจังแน่น
โต
อืม
เอาเอาขอบคุณตัวนั้นคุณตาเอาลงรถเอาเลขฝันเฮารถ เน้นๆ
มันก็เป็นสิ
อาตามาให้พรเพิ่นในบัดนี้ตา
เออเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็ได้
เอาอันนั้นลงแล้วจ้ะ เอา ลงไว้แล้ว
โชคให้มา
ไว้พรให้เพิ่นมีโชคเนาะ
เออให้โชคให้มา ให้ร่ำร่ำรวยๆสู่คนเลย
ให้รวยๆเฮงๆเนาะ
เออ ผู้ฝันก็แฮ่งบ่อยากคือเก่าปานใดดอกเดี๋ยวนี้มันเฒ่าไปนำแน่สโลสะเลทั้งตาบ่ดี
มันให้คือเก่าล่ะตาก็มีงวดเข้างวดหลุด
เออ ห่าลางเที่ยก็แม่นห่าลางเที่ยก็บ่แม่น
จ้ะ
ห่าลางเที่ยก็สวยผิดแต้มเดียว
คันขึ้นลงก็
มันเออเฮาเฮา
ก็ได้เนาะตาเนาะ
เออมันตีบ่ถูก
จ้ะ
เนี่ยพันคนก็บ่ค่อยเล่นเลขแต่ช่วงตาบ่ดีบ่นี่ก็ใจก็บ่อยากนำปานใดมันก็เลยบ่นั่น
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นความฝันนี่ มั่นใจตัวสี่หนึ่งไปแล้วหลาย มันน้อยก็ได้
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของคุณตาฝันแม่นครับ
เออบ้านนี้
คุณตาฝันว่าแม่ยิ่งสองคนลงอาบน้ำพระยืนเบิงครับตีเป็นตัวเลขออกมากับแปดสี่หนึ่งครับ
ซุ่มอยู่ใน
แปดสี่สองครับ ตัดออกมาก็มีแปดสี่แปดหนึ่งสี่หนึ่ง
เจ้าหาเงินเก่งเนาะ
แปดสองสี่สองครับ
เออมันเป็นเงินเฮามันก็บ่หลาย
พี่น้องเอาไปพิพิจารณาเบิ่งเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นได้เพียง สื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ ขอย้ำว่าตัวเลขทุกตัวเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ